มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ นี่ก็สิเป็นแกงไตครับ แกงไต ครับ นี่ก็จะเป็น ปลาทอดปลาทอดเนาะ นี่เป็นพะโล้โอ้พะโล้ไม่ใช่พะโล้พี่เอสุภาชัยนะพะโล้บ้านเฮานี่แหละครับ อืม เอา ลองมึงแกงไตก่อนเลยครับ แกงไต อืม อืม หอมพริกแกงใช้พริกแกงมากเลยครับ อืมแกงไต พะโล้เนาะ อืมพะโล้มีความ นัวเครื่องครับ พะโล้เนื้อเครื่อง อืม อืม ปลาทอดอืม อืม อืม โอ้มักอย่างใต้เนี่ย เผ็ด เผ็ดเครื่องครับ อืม รสจัดอะแซ่บครับ อย่างใต้ อืม อืมร้านนี้อร่อย อืม พะโล้ อืม หมูสามชั้น อืม อืม